เอ้ยเทียบเหมือนกูสองบาทไปป่านนี้เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับเมื่อกี้ว่าจะ ไลฟ์ต่อพอดีอ่ามีลูกค้าเข้ามาสั่งบ้านมาจากอ่า น่าจะกรุงเทพมหานครนั่งเครื่องมามาลงที่สนามบินขอนแก่นแล้วก็เช่ารถอ่าที่สนามบินต่อมาที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเลย <coughs> พอดีอยากได้บ้านที่เป็นอ่าสองบล็อกอะครับผมต้องมานั่งดีไซน์ให้ก็เลยเสียเวลาไปนิดนึงทำสัญญาให้ลูกค้าเสร็จตะกี้นี่ครับลูกค้าก็เลยได้สั่งบ้านไซส์ L ราคา สี่แสนห้าหมื่น อ่ะวันนี้ก็ต่อกันเลยแล้วกันสำหรับบ้านไซส์ S พิเศษตัวนี้นะครับสีส้มๆนี่ครับเห็นคนอยากได้เยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับบ้านไซส์ S ตัวนี้นะครับบ้านไซส์ S ตัวนี้ก็คืออ่าจะพิเศษหน่อยนิดนึงนะครับเป็นบ้านมันก็เลยราคามันก็เลยจะอยู่ที่บ้านไซส์ S พิเศษครับบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทก็เป็นบ้านลายยาวเลยบ้านลายยาวเลยผมพยายามจะเดินนะครับเพราะว่าฝนตกทุกวันขี้ ขี้ขี้ขี้ตมขี้เลนเนี่ยเยอะเลย <laughs> เจอนองไปด้วยดินเปียกๆครับดินเปียกๆดินเหนียวๆครับประมาณเนี้ยอ่าตัวนี้ก็ความยาวของมันนะครับเดี๋ยวผมพาดู ความยาวของมันจะเป็นหกเมตรห้าสิบนะครับหกเมตรห้าสิบก็คือ จากระเบียงตรงนี้นะครับยาวไปถึงหลังบ้านตรงนี้ก็คืออยู่ที่ หกเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับไม่รวม texture ตู้ซ่อนนักศึกษาทั้งคณะเลยตู้เนี้ยลูกค้าอยากได้ตู้ซ่อนอันนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นี่รวมตู้ซ่อนนักศึกษาทั้งคณะเลยนะจ๊ะเพราะว่าเป็นตู้บานเลื่อนใหญ่เป็นกระจกเงาข้างในเลยครับบ้านหลังเนี้ยทำไมราคามันถึง สองแสนห้าหมื่น มันถูก กั้นเป็นสองห้องครับโซนห้องนอนแล้วก็โซนโถงด้านหน้าก็จะมีลูกค้าอยากได้เป็นห้องน้ำอยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวขึ้นไปก็จะรู้ว่าอ๋อมันถูกจัดการใช้สอยการใช้พื้นที่แบบไหน ผมพยายามจะตอบโจทย์ให้มัน ได้เท่ากับ ที่ลูกค้าต้องการเอาไปใช้งานครับก็ถนัดใครถนัดมันอะพูดตรงๆก็บ้านหลังนี้ก็ ถูกออกแบบให้ด้านหน้ามีระเบียงทางขึ้นยังรับระเบียงอยู่ที่ห้าสิบเซนเห็นไหมครับตรงนี้ระเบียงน้อยๆเล็กๆน่ารักนะครับเป็นระเบียงห้าสิบเซนแล้วก็เป็นประตูบานเลื่อนด้วยไม่ใช่เป็นประตูเปิดปิดเข้าไปนะครับตัวนี้ราคาแบบจี๊บมากเลยสวยมากเลยสีส้มก็ texture ก็ หวือหวาพอดิบพอดีอะไรประมาณนี้แต่สีแพง <laughs> ผมบอกแล้วสีในบรรดาสีบ้านเนี่ยแพงที่สุดคือสีส้ม แล้วก็ผมก็จะหัวเสาผมก็ติดกระเบื้องให้มันแบบดูสวยงาม ดูแบบเออดูแบบมีมีคลาสหน่อยกับราคาตุกตุก <laughs> เสร็จแล้วด้านข้างนี่เห็นไหม ผมติดกระเบื้องแบบติดกระเบื้องแบบ ลวดลายหน่อยนึงดูแล้วให้มันเก๋ไก่น่ารักกระจุ่มกระจิ๋มดี อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดก็กินเนื้อที่เกือบอ่าเมตรเมตรยี่สิบเลยนี่ครับกินเนื้อที่ยื่นออกมาข้างหน้า ถ้าบ้านหลังนี้ถ้าเราจะไปเทพื้นนะ อ่าอย่างน้อยอ่ะตัวนี้เมตรยี่สิบบวกกับอ่าห้าหกเมตรห้าสิบก็ตกอยู่ที่อ่าเจ็ดเมตรเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรแปดสิบเซนครับเจ็ดเมตรแปดสิบเซนเราก็ต้องเทพื้นประมาณ ยาวไปเลย ประมาณ เก้าเมตรเก้าเมตรห้าสิบคูณ คูณคูณเก้าเมตรห้าสิบอันนี้สามอย่างละอ๋อเก้าเมตรห้าสิบก็คูณห้าเมตรเลยครับเทพื้นไว้เก้าเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรเลยครับตัวนี้ถึงจะวางบ้านตัวนี้ได้นะครับประมาณนี้ สวยงามอลังการงานสร้างสีมันบาดตาบาดใจมาก <laughs> อันนี้ที่ยื่น texture ออกมาเนี่ยก็คือเป็นตู้ซ่อนนักศึกษาทั้งคณะนะตัวเนี้ยตัวนี้ตู้ซ่อนนักศึกษาทั้งคณะเลย มันจะใหญ่ ลูกค้าก็เพิ่มเติมมาผมก็บวกราคาอ่าลูกค้าเพิ่มเติมมาก็หลังนี้ก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับเป็นไซส์ S พิเศษนะครับเพราะว่าตัวบ้านจะยาวไปเลยนู้นหกเมตรห้าสิบตรงนี้ก็จากเสานี้ถึงเสานี้ก็สามเมตรโดยปริยายนะครับตรงนี้ยื่นตู้ออกมาสี่สิบเซนครับตรงนี้สวยงามมากอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังครับบ้านหลังนี้ก็ มันจะถูกกั้นเป็นห้องนอนส่วนตัวอีกหนึ่งห้องอยู่ด้านหลังนี่ครับก็มีหน้าต่างสองบานด้วยกันนะครับสองบานก็คือฝั่งด้านหลังกับฝั่งด้านข้างเห็นไหมครับก็เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับใครที่อยากเอาไปใช้งานก็บ้านสไตล์นี้สเต็ปนี้เลยก็แล้วกันนะครับในราคา สองแสน สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับสวยงามมากครับสีส้มแบบเจิดเลย เอาไปตั้งเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเห็นอยู่ดาวอังคารเลย <laughs> มองลงมาพื้นที่โลกเนี่ยโอ้ยอะไรวะสีส้มๆ <laughs> พอดีเอาเอายานอวกาศลงมาจอดเพื่อจะมาดูบ้าน <laughs> มนุษย์ต่างดาวก็จะมาดูบ้านเรา <laughs> ครับเพราะว่าสีมันเตะตามองจากดวงจันทร์ก็มองเห็น <laughs> มองลงมาก็มองเห็นครับอ่ะนี่แหละผมพยายามจะมันเฉอะแฉะครับเพราะว่าฤดูนี้มันฤดูฝนครับเมืองสมเด็จเป็นเมืองฝนมากๆเลยครับอ่าตัวนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับบ้านไซส์ S พิเศษครับ ฝั่งด้านหน้านะครับก็เป็นประตูบานเลื่อนขึ้นแล้วก็ผมก็ใส่บานตายสามบานให้เพื่อให้แสงอ่ามันเข้าในตัวบ้านเยอะๆจะได้เป็นแสงอุลตราไวโอเลตในการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยโอเคครับกระจกส่วนมากจะเป็นกระจกอ่าเขาเรียกว่ากระจกเขียวนะครับกระจกเขียวนะครับไม่ใช่ใสนะครับไม่ใช่ใสอ่องตองนะครับจะเป็นเขียวนะครับอมเขียวตอนกลางคืนถ้าเปิดไฟมันจะเห็นชัดเลยครับประมาณนี้อ่ะ ขึ้นบนบ้านเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอ้โหคนมาสั่งบ้านผมเนี่ยทุกวัน <laughs> ขอบคุณมาก อ่าสั่งแล้วผมก็จะพาไปนอนนะครับใครสั่งบ้านผมพาไปนอนภูเลยครับอ่าเนี่ยครับข้างบนเนี่ยเห็นไหมด้านหน้าก็จะเป็นบันไดขึ้นสามขั้นนะครับใหญ่ๆเลยเมตรห้าสิบเลยนะครับความกว้างของมัน เมตรห้าสิบเราก็จะมีราวครับราวนะจ๊ะไม่ใช่ไถราวจับขึ้นไปแล้วก็จะมีระแนงอ่าระแนงกั้นเห็นไหมครับเนี่ย ราวกั้น <laughs> อันนี้ก็ราวบันไดอันนั้นราวกั้นตกลงมีแต่ราวทั้งนั้นเลย อ่ะขึ้นมาก็จะย่างสามขุมครับขึ้นมาก็จะเป็นบันไดเป็นพื้นที่ห้าสิบเซนครับข้างหน้านะครับก็คือไว้เราเดิน ก็ถ้าเรา เอาบันไดจ่อประตูเลยมันก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ผมก็ต้องยื่นออกมาให้อีกห้าสิบเซนนะครับตัวนี้ครับ ฝ้าหลุมก็สวยครับฝ้าหลุมก็ง่ายๆสวยๆแต่สีมันเตะตามากเลยสีเนี่ยสีส้มเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยสีพวกนี้เป็นสีเบเยอร์นะครับที่ผมใช้ตัวนี้ครับเบเยอร์ตัวนี้ก็คือเขารับประกันความซีดสิบห้าปีเลยไอ้สีส้มเนี่ยมันจะเจิดจรัสไปจนถึงสิบห้าปีนะเบเยอร์เขาบอกอย่างนี้เลยนะ สิบห้าปีเลยโอ้โห ถ้ามีลูกลูกก็โตเลย <laughs> ครับตัวนี้ก็สวยหัวเสาก็สวยครับหัวเสาผมก็ใช้กระเบื้อง built-in ตกแต่งนะครับเนี่ยลายกา ตัวนี้ครับโอเคครับขึ้นไปดูบนบ้านว่าแปลนพื้นที่บ้านตัวนี้ยังเป็นแปลนที่เรายังไม่เคยทำ เป็นแปลนที่ลูกค้าต้องการนะครับผมพยายามทำบ้านให้ตอบโจทย์กับลูกค้าที่สั่งบ้านนะครับไม่ใช่อตอบโจทย์ <laughs> เอฟ ซี นะจ๊ะเธอตอบโจทย์ลูกค้านะจ๊ะเธอเพราะว่าลูกค้าเอาเงินมาให้ฉัน <laughs> เนี่ยครับขึ้นมาก็จะเป็นเนี่ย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 ผมตัวผมก็ยืนได้แบบสบายสบายเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นครับบันไดขึ้นมาก็จะเป็นราวอ่าเทเรโทโทโทโอ้ยพูดพูดยาก terrace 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 ด้านหน้าเออประมาณนี้เข้ามาในตัวห้องครับลูกค้าให้ผมออกแบบ ตัวนี้ก็คือเป็นโซนโซนด้านหน้าลูกค้าขอให้เป็นห้องน้ำอยู่ด้านหน้าคล้ายๆโรงแรมนะครับเวลาเราไปพักโรงแรมใหญ่ๆเนาะส่วนมากเขาจะเอาห้องนอนเออห้องน้ำเนี่ยไว้ด้านหน้าเปิดประตูเข้าไปเจอห้องน้ำเลยประมาณนี้ก็จะเป็น step นี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูเดินเข้าห้องนอนครับ พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างขวางพอสมควรครับกว้างขวางเนี่ยตัวผมเนี่ยเนี่ยกว้างขวางพอสมควรเลยครับ เนี่ยตรงนี้ด้านหน้าก็สามารถใส่เก้าอี้ใส่อะไรก็ได้ก็แล้วแต่เธอจะใส่ยัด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 เข้าไปเลย <laughs> เนี่ยอันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยประตูเราเดินเข้ามาฝั่งทางนี้ก็จะเป็น โถงทางเดินเพื่อจะเดินเข้าสู่ห้องพัก ห้องพักของน้องๆ <laughs> นักศึกษาทั้งคณะจะได้มาอยู่แล้ว <laughs> เสร็จแล้วฝั่งทางนี้ก็คือห้องน้ำครับอ่ะเปิดดูห้องน้ำก่อนโอ้โหเลิศสวยมากเลยห้องน้ำก็เลิศสแมนแตนก็เมตรแปดสิบคูณเมตรห้าสิบอาบน้ำยัดกันเข้าไปได้สามคนถูหลังให้กันได้สบายมีที่ยื้อแย่งกระแชงชิด <laughs> ในห้องน้ำได้สบายเลย นะครับห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ครบเซตนะครับตรงนี้ก็จะมี ช่องบานกระทุ้งให้นะครับเนี่ยช่องบานกระทุ้งครับบานกระทุ้งบานบานบานกระทุ้งรับรองคนไม่สามารถจะปีนขึ้นมา ถ้าภาษาอีสานเขาก็จะว่าจอบเบิ้งเขาอาบน้ำไม่ได้ล่ะเธอ <laughs> ก็มีอุปกรณ์น้ำองน้ำอุ่นเรียบร้อยเลยนะจ๊ะโตผีบ้านหนึ่งเครื่องนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศนะครับกระจกส่องหน้านะครับอ่าอันนี้อ่างล้างหน้าคนหล่อคนสวยคนขี้เหร่ห้ามล้าง <laughs> เพราะถ้าคนขี้เหร่ล้างแล้วมันจะหล่อจะสวยแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่พระเจ้าท่านประทานให้มาหนึ่งชิ้นนะครับ เก้าอี้ปลดทุกข์ครับ <laughs> ตัวนี้ใช้งานได้ดีที่จงที่ฉีดมีให้หมดเรียบร้อยแล้วครับก็ห้องน้ำปูกระเบื้องก็เป็นสอง step นะครับไม่ใช่เป็นลายเดียวกันนะไอ้ลายขนนกก็หนึ่งลายแล้วก็ลายตัวนี้ผมพยายามจะให้มัน match เข้าหากันไอ้ลายตัวนี้ก็จะเป็นลายวงจุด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 ไอ้ขนนกมันก็จุดเหมือนกันแต่คนละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างล่างผมก็วิ่งเป็นขอบคิ้วเนี่ยเห็นไหมมันก็ดูเป็นเป็นเอกเทศเอกเอกเนกดีประมาณนี้ก็ดูเป็นสัดส่วนดีข้างบนก็วิ่งคิ้วสีฟ้าลูกค้าอยากได้สีฟ้า สีฟ้าคิ้วสีฟ้าจัดไปเลย <laughs> ทำให้มันสวยก็แล้วกัน ทำให้มันใช้งานได้ก็แล้วกันทั้งสวยทั้งใช้งานได้ดีก็ต้องที่นี่เลยสมเด็จโมเดิร์นโฮมอัครสถานบ้านไม่มีที่ดินจะให้มีแต่บ้านเปล่าๆ <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำครับอ่ะอีกทีหนึ่งเข้ามาตรงนี้ เข้ามาจากหน้าบ้านเรานะครับตรงนี้ก็แล้วก็แต่วางตู้เย็นก็ได้เห็นไหมผมก็มีช่องใส่เสียบปลั๊กตู้เย็นเอาตู้เย็นไว้หน้าบ้านก็ได้อันนี้เป็นบ้านที่ลูกค้าต้องการแปลนแบบไหนอิตาเบียก็จะออกแบบแปลนให้แบบนั้นที่ลูกค้าต้องการนะคะอย่าไปว่าอุ้ยไม่ไม่นู่นไม่นี่นานาจิตตังจะเธอ ถ้าเธอมาสั่งบ้านเธออยาก เอาเตียงไว้เพดานก็ได้ <laughs> ถ้าอิตาเบียทำให้ก็จะทำ <laughs> อ่าเอาโซนด้านหน้าเนี่ยครับโซนด้านหน้าก็เข้ามาก็จะห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนี้เนาะอ่ะเข้าไปดูตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานตายนะครับเพื่อจะให้แสงมันเข้ามาในตัวบ้านเยอะๆครับบ้านจะได้สว่างไสวสวยงามสง่า ข้างล่าง เออลืมแนะนำไปก็มีกระเบื้องกันเปื้อนครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวอลนะครับเป็นวอลนะครับกระเบื้องกันเปื้อนก็รอบห้องเลยครับสุด เนี่ยสวยมากสวยมากเลยครับประมาณนี้อ่ะไปดูห้องนอนกัน ห้องนอนของคน ไม่จน จะมีใครสนโอ้โหขาวยวงเป็นยวงใหญ่ลูกค้าอยากได้สไตล์นี้ไร้สไตล์ที่ลูกค้าต้องการ <laughs> ห้องกว้างๆดูฝ้าหลุมเพดานเป็นง่ามหนังสติ๊ก <laughs> ออกแบบฝ้าหลุมเพดานเป็นง่ามหนังสติ๊ก ก็ลูกค้าก็ไปซื้อ หนังยางอ่ะเอามาห้อยเป็นเป็นเอาไว้ยิงหนังสติ๊กก็ได้ <laughs> อ่ะห้องนอนก็จะประมาณสามคูณสามเมตรเยอะก็ด้วยเยอะนะผมดูมันดูดูมันกว้างอ่ะ มันจะสามเมตรมันดูแล้วมันจะสี่สามเมตรห้าสิบด้วยซ้ำไปนะเนี่ยห้องนอนนี่ตู้ซ่อนนักศึกษาทางคณะครับสวัสดีครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า <laughs> อ่ะตัวเนี้ยครับเอ่อเดี๋ยวเนี่ย โทนก็จะเป็นพูดไม่ถูก <laughs> ลูกค้า fix มาก็คือไอ้ไอ้คิ้วเนี่ยข้างในห้องเนี่ยขอเป็นสีฟ้า อ่ะผมก็ทำโทนอ่าอ่า วอสีน้ำตาลแบบเรียบๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยวอตรงนี้ก็กิ้งเป็นเป็นเฉดสีขาวนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีฟ้าข้างล่างก็จะเป็นกระเบื้องกันเปื้อนสีลายไม้นะครับข้าง พื้นห้องโอ้โหเงาวับจับตาเลยหินอ่อนแบบ หน้าเกือบกิ้งห้องนี้หาหมอนขิดมาสักใบหนึ่งสองใบพร้อมนักศึกษาออกมานอนด้วยจบไม่ต้องมีฟูกก็ได้ <laughs> กิ้งไปกิ้งมาห้องมันสะอาด ห้องดูสะอาดสวยสวยงามสง่าเลยเออเนี่ยฝ้าลุมแบบหนาๆปึ๊กๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมความหนาของมันมันไม่ใช่แบบหลอกตานะถ้าอย่างเงี้ยมันหลอกตาอยู่แต่ถ้าซูมเข้าไปนะครับเห็นไหมมันจะเป็นกล่อง เนี่ยเป็นกล่องง่ามหนังสติ๊กเลยเธอรับรองดูดูแล้วมันก็พอดิบพอดีไม่ลกลุงลัง <laughs> ตรงนั้นก็จะเป็นตู้ซ่อนนักศึกษาทั้งคณะ <laughs> เป็นบานเลื่อนบานเงานะครับเป็นบานเงาโอ้โหเดี๋ยว ดูวันตอนตอนช่วงนี้โอ้หล่อดูเท่อะอิตาเบียเดียวก็ดูเท่ดีนะ <laughs> ขายบ้านขายบ้าน อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนเนี่ยครับก็เดี๋ยวเหลือใส่ราวสแตนเลสยาวๆให้ลูกค้าข้างบนก็จะเป็นช่องเก็บของ ในตู้ซ่อนนักศึกษาทางคณะนะครับก็สามารถห้อยเสื้อผงเสื้อผ้าได้ สองร้อย สามร้อย ตัวเลยเธอไม่ต้องห่วงซ่อนกิ๊กซ่อนนักศึกษาได้ เวลาเวลาเมียไปแล้วก็เรียกนักศึกษาออกมาใช้งาน <laughs> นี่ครับก็เป็นตู้หนึ่งใบครับตู้ลูกค้าอยากได้ลูกค้าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับก็อยากใส่อะไรที่มันเดี๋ยวเสื้อผ้าเยอะๆผมเข้าใจหัวอกของผู้หญิงนะจ๊ะเธอเพราะฉันก็เป็นหญิงนิดๆ <laughs> ฉันก็มีจิตใจเป็นหญิงนิดๆปากฉันเลาะลายเหมือนผู้หญิงแหละเธอ <laughs> ฉันชาติก่อนฉันเป็นผู้หญิงฉันชาตินี้ฉันเลยพูดหอยต่อยหอยเลย <laughs> พูดลิงหลับลิงหลับเพราะว่าชาติก่อนฉันเป็นผู้หญิงนะสวยด้วย <laughs> ฉันฉันชาติก่อนฉันเป็นผู้หญิงในสมัยกรุงศรีอยุธยานะแต่ฉันไม่ใช่เป็นคนไทยนะเออฉันฉันฉันเป็นคนไทยนะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฉันเป็นสาวสวยมากเลยเออแต่เสียดาย ตอนกรุงแตกพม่าต้อนฉันไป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 อยู่พม่า <laughs> โดนลุมสกรรม ชาตินี้ฉันก็เลยมาเอาคืน <laughs> มาเอาคืนคนไทย เออไม่ใช่มาเอาคืนพม่า อ่ะครับก็ห้องก็ดูแล้วก็สบายตาดีตามที่ลูกค้าต้องการเนาะถ้าลูกค้าเจ้าของบ้านเข้ามาเห็นก็คงน่าจะแบบชอบอกชอบใจนอนเข้าไปเลยบ้านอิตาเบียเนาะ สิ่งที่สำคัญคือต้องนอนแล้วมีความสุข บ้านต้องเอาไปใช้ให้มันมีความสุขไม่ใช่บ้านเอาไปใช้ให้มีความทุกข์นะจ๊ะเธอ ถ้าถ้าจะทำบ้านให้มีความทุกข์อย่าทำขายเลย <laughs> ทำบ้านให้มันมีความสุขดีกว่าอ่ะห้องนี้ก็กว้างๆเลยเธอกว้างๆเลย ห้องนี้ผมว่ามันเกินสามเมตรนะ ผมว่าบ้านนี้ลูกน้องผมทำเกินอิเล็กแน่ๆเลยผมว่าบ้านหลังนี้น่าจะยาวเจ็ดเมตรนะเนี่ย เพราะว่าอะไรดูห้องนอนเนี่ยเฉพาะตู้ ซ่อนนักศึกษาสาวทั้งคณะเนี่ยความกว้างของมันสองเมตร เหลือมาตรงเนี้ย ถ้าเมตรหนึ่งเนี่ยมันตกนี่เองเนี่ย เนี่ยตกเนี่ย โอ้โหห้องตรงนี้น่าจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคูณสามเมตรห้องกว้างเลยนะ ลูกน้องผมทำผิดพลาดประจำมีแต่เพิ่มมาให้ลูกค้าทำให้ฉันขาดทุนประจำลูกน้องฉัน <laughs> ดูแล้วมันสามเมตรห้าสิบนะไม่ใช่สามคูณสามนะห้องเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมครับข้างนอกออกไปนะสามแน่นอนเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยสามแน่นอนกระเบื้องสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสี่ยี่สิบสี่บวกอีกสิบเออมันตัดทอนประมาณเนี้ยครับตัดทอนก็ประมาณเกือบสามเมตรเออเออทำให้ผิดพลาดนึกว่าจะขาดทุน <laughs> ขาดทุนไปได้คืออิตาเบียนี่แหละอ่ะออกมาจากห้องนอนเนี่ยครับห้องนอนก็กว้างๆหน่อยนึงก็ก็โอเคอะครับข้างหลังเราก็ใส่ผ้ามงผ้าม่านปิดกั้น ตรงนี้ก็ใส่ราวผ้าม่านลูกค้าก็สั่งได้นะครับถ้าไม่มีเวลาติดผ้าม่านก็สั่งได้เดี๋ยวผมเอาบิลไปเก็บเองไปซื้อให้ค่าน้ำมันไม่คิดเออออกมาก็จะเป็นฝั่งทางซ้ายมือเราก็จะเป็นห้องน้ำของคนไม่จนหนึ่งห้องนะจ๊ะเธออัดเข้าไปได้สามคนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นโถงเทเรสแล้วก็ไปเจอเทเรสด้านหน้าอ่ะโอเคจบ จบข่าว จิรายุบุษบารัตน์รายงาน ช่องแปดสี <laughs> ช่องแปดสีสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะจ๊ะเธออ่ะก็ถ้าใครอยากชอบบ้านสไตล์นี้แบบนี้ไร้ลุกลุกนี้ <laughs> ทั้งไร้ทั้งลุกละเธอลุกนี้ก็มาเลยอิตาเบียจัดให้ครับ ก็พยายามจะตอบโจทย์ในการจะมีบ้านสักหลังของเรานะครับทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยถามว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทุกคนมีความฝันที่อยากได้ก็คือบ้านอะ บ้านรถ เมีย ผัว ลูกเต้า <laughs> นี่แหละเกิดมาก็ประมาณนี้แหละเกิดมาก็ต้องมีอะไรที่มันที่เราอยากได้อะอยากได้ขนาดมนุษย์เราอยากได้เลยก็ลูกไงเราอยากได้ลูกเราก็ทำต้องทำลูกแต่ถ้าหญิงคนไหนยังไม่มีลูกยังไม่มีสามีติดต่อเบียร์มานะจ๊ะ ค้างคืนร้อยห้าสิบ ทั้งวันร้อยเจ็ดสิบห้า <laughs> อ่ะฝากบ้านหลังนี้ได้ให้ด้วยนะครับบ้านไซส์ S นะครับพิเศษนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้สวยงามเลิศล้ำข้างในข้างนอกก็เลิศครับข้างในก็กว้างโอโถงถ้า สองแสน ผมว่าถ้าชีวิตเนี้ยถ้าผมแบบไม่มีคู่เนาะหรืออาจจะมีกงมีกิ๊กมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยผมเอาบ้านแค่นี้แหละไม่ต้องเอาเยอะครับต่อต่อลงรถมาด้านข้างเนี้ย มีรถเก๋งสักคันเขาก็มาอยู่กับเราแล้วบ้านอย่างเงี้ยเขาอยากนอนกับเราด้วย <laughs> ไม่ต้องไปซื้อบ้านหลังใหญ่โตซื้อบ้านแค่นี้แหละ <laughs> อยู่คนเดียวไม่ต้องเปล่าเปลี่ยวหัวใจมีบ้านสวยรับรองสาวตึม <laughs> ใครใครที่เป็นเอ่อ เอ่อโสดเนี่ยผมว่าเนี่ยถ้ามีบ้านสักหลังหนึ่งเราก็เชื่อมต่อโครงหลังคาฝั่งทางนู้นก็ได้เนาะฝั่งทางนู้นโครงหลังคาเพื่อจะจอดรถจอดรถแล้วก็จัดทรงจัดสวนเข้าไปเหมือนอิตาเบียจัดง่ายๆแหละเหมือนที่เฟสสามนะก็ก็เลิศแล้วในงบประมาณผมบอกได้เลยนะต่อเติมแล้วก็จัดทรงจัดสวนเทพงเทพื้นแล้วบ้านหลังนี้สองแสนห้าหมื่นห้าพันผมว่าเพิ่มเงินอีกหน่อยไม่ถึงสามแสนบาทคุณก็ได้ครบเซตเลยครับครบเซตเลยอ้าวน่าสนใจเปล่าทีเนี้ยน่าสนใจเนาะ น่าสนใจถ้าเรามีพื้นที่แบบไม่ต้อง มีสักครึ่งงานก็ยังได้เลยบ้านหลังเนี้ยมีสักมีพื้นที่ครึ่งงานแล้วก็มีโรงรถอ่ะครึ่งงานเนี่ยก็ประมาณสิบ เมตรคูณสิบเมตรก็ได้ประมาณนี้หรือสิบห้าเมตรคูณสิบห้าเมตรมีบ้านหลังหนึ่งพร้อมที่ดินจบเลยกู้ธนาคารเหรอบ้านหลังเนี้ยเนี่ย สองแสนห้าธนาคารผมบอกเลยเขาตีให้เลยนะครับอ่าตีการสร้างบ้านตัวนี้เขาจะให้เราเกือบเท่าตัวก็อยู่ที่ประมาณห้าแสนกว่าบาทโอ้โหเหมือนได้บ้านฟรีเลยเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าบ้านที่ผมสร้างนี่มันไม่มีค่าช่างมันมีแต่ค่าวัสดุกินง่ายๆลูกค้าที่มาทำสัญญาคุณคุณพี่โอ้โหใจดีมากน่ารักมากๆเลยอ่าผมพยายามออกแบบแปลนโอ้ยอย่างนี้เลยที่ต้องการผมพยายามจะนั่งออกแบบแปลนให้ลูกค้าเวลามาทำสัญญานะครับเราอยากได้อย่างนี้ผมก็จะถามว่าบ้านเนี่ยเราไปตั้งเนี่ยหันหน้าไปทางทิศไหน ทิศตกทิศไหนแค่นี้ผมก็รู้ step แล้วว่าควรจะออกแบบแบบบ้านยังไงประมาณนี้ครับก็เรามีความเชี่ยวชาญในการที่จะสร้างบ้านแล้วก็เอาบ้านไปตั้งแล้วก็ผมก็จะดูฮวงจุ้ยให้ด้วยในแถมไปในตัวเลยทำยังไงอยู่บ้านแล้วมันมีความสุขอยู่บ้านแล้วมันได้แต่รับทรัพย์อยู่บ้านแล้วมันมีแต่มีโชคมีลาภเนี่ยสำคัญเลยนะครับไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับเศรษฐี ทุกคนแม้จะประเทศไทยประเทศจีนนะเรื่องฮวงจุ้ยมันมาก่อนเลยเขาบอกเลยเรื่องฮวงจุ้ยมาก่อนเรื่องการตั้งบ้านเรื่องการการแก้ไขในการพื้นที่ในการจะตั้งบ้านควรจะหันบ้านไปยังไงแก้ไขยังไงทางสามแพร่งมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ทางผีเดินมันเป็นยังไงเราจะแก้ยังไงจะให้อ่าการวางบ้านเนี่ยรับทรัพย์ประมาณนี้ก็มาเลยครับอิตาเบียจะมีข้อแนะนำให้ครับประมาณนี้ฟรีครับฟรีฟรีครับเพราะว่าส่วนมากผมก็อยู่แล้วมันเป็นความรู้ที่เรา ศึกษามาตั้งแต่สมัยเรียนครับประมาณนี้สมมุติบ้านหลังนี้เนาะเห็นไหม เราก็ใช้งบประมาณนิดหน่อยต่อหลังคามาแล้วก็วางเสาเชื่อมจากตัวบ้านต่อลงมารถเข้ามาจอดตรงนี้เลยครับขี่รถเข้ามาหน้าบ้านปั๊บหรือเข้ามาปั๊บเนี่ยประตูหน้าบ้านตรงนี้ก็จอดเข้าตรงนี้เลยพยายามนะครับผมบอกนะครับหลักการฮวงจุ้ยนะครับเวลาเรามีประตูหน้าบ้านห้าม ห้ามนะครับห้ามเลยนะครับห้ามประตูหน้าบ้านตรงกับตัวบ้าน เวลารถเข้ามาเนี่ยรถเปรียบเสมือนโลงศพนะครับรถยนต์เนี่ยเราเปรียบเสมือนโลงศพเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราขึ้นไปบนรถยนต์แล้วนั่นคือความเสี่ยงความเป็นความตายเลยนะครับนั่นเขาเลยเปรียบว่ารถเนี่ยเปรียบเสมือนโลงศพนะครับ คุณอย่าทำประตูบ้านมุ่งเวลาเข้าบ้านมุ่ง รถเนี่ยโผล่มุ่งเข้าไปหาตัวบ้านเลยมันมันมันไม่ดีนะครับต่อฮวงจุ้ยเราควรทำประตูอยู่ด้านนี้ครับด้านข้างบ้านครับเพื่อจะมุ่งไปอย่างนี้ครับถ้าเราเอารถมุ่งเข้าไปในตัวบ้านเลยนั่นก็คือ ไม่ดีผมบอกเลยไม่ดี <laughs> เหมือนเอาโลงศพไปจอดอยู่หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอาไว้เนี่ยหลักการฮวงจุ้ยเขาจะเหมือนรถยนต์นี่เปรียบเสมือนความตายเลยนะอ่าเสร็จแล้วเรามาจอดตรงนี้ทำเทิบหลังคาลงมาปั๊บจัดทรงจัดสวนทำที่ครึ่งหนึ่งฝั่งทางนู้นด้านหน้าก็จอดรถครึ่งครึ่งด้านหลังก็ทำเป็นที่ซักพงซักผ้าทำเป็นครัวอะไรก็แล้วแต่ครับก็ใช้ความงบประมาณเพิ่มมาอีกก็ผมว่าเงินสามแสนเนี่ยสามแสนบาทรวมกับตัวบ้านแล้วเนี่ยต่อหลังคาจัดทรงจัดสวนทำพื้นที่เทพงเทปูนพอดีเลยครับเนี่ยผมบอกแล้ว เราได้บ้านอยู่จน ตายคาบ้านเลยครับประมาณนี้โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับผมพยายามจะตอบโจทย์การมีบ้านสักหลังหนึ่งแล้วบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยต้องต้องมีคุณค่า สองต้องมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็สามเรื่องราคาครับก็ไม่งบไม่บานปลายครับก็สามารถตอบโจทย์เราได้ครับรอไปเถอะรอได้บ้านสวยๆรอได้บ้านที่มันจะมีคุณค่ารอได้บ้านที่มันฮวงจุ้ยดีๆในสักหลังหนึ่งที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมครับฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขอไลฟ์สดอีกสองหลังเหมือนเดิมนะครับก็บ้านมันเสร็จเยอะครับต้องยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับสวัสดีครับ